โย่ดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใน MAN DBS นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม นะครับ ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม อี พี นี้นะครับ เราจะมาสู้กับทีม ฮิโรโตะนะครับผม ก็เราไปเริ่มสู้กันเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็มีการฟาร์ม skill ตัวละครนะครับผม จนมี skill อย่างนิชิกินะครับ มีร่างอวตารนะครับ ฟาร์มจนถึงติดอาวุธนะครับ แต่ว่าใช้ร่างอวตารก่อนแล้วกัน เพราะยังไม่เคยใช้นะครับ ส่วนชินโดนะครับ ก็จะมีติดอาวุธนะครับ แล้วก็มีโจ๊กเกอร์เลนส์นะครับ ที่ยิงคู่กับซุนุงินะครับ ส่วนซุนุงินะครับ ซุนุงิโกเอนจิ แล้วก็เทนมานะครับ มี skill เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็อาคีสลาตัน Double Drive นะครับ ซึ่งเราจะได้ใช้ในคลิปนี้แน่นอนนะครับ ก็อย่างโกเอนจินะครับ มี skill เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น Maximum Fire นะครับผม เอนโดนะครับ ก็มีขึ้นมา มีเพิ่มมานะครับ เป็นหัดปีศาจเกรดนะครับ โอเค เราใช้เวลาตรงนี้ไปเยอะแล้ว เราไปเริ่มสู้กันนะครับผม โอเค น่าจะเป็นทีมรวมโรงเรียนเอเรียนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่แหละ ถ้าเราไม่ผิด อ่าดูก่อนนะ ใช่ อ๋อ ใช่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 นะครับ ใช่ นะครับ เป็นทีมโรงเรียนเอเรียนะครับ เราไปสู้เริ่มกันเลย ใครมี ที พี เราจะประเดิมด้วยตัวนั้นนะครับ อ๋อส่งผิด โอเค มาโดนแย่ง ใจเย็นนะครับ เริ่มแรกมาจะยิงกันแล้วเหรอนี่ ชิบหายแล้ว แย่ง นี่เลยเลเซนกัน เรียบร้อย แย่งมาได้ โอเคซูรุงินะครับซูรุงิทีพีเต็ม โอ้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  เอ พี เอส สวิงนะครับ ช่วงสวิง ส่งย้อนกลับก่อน ส่งให้ซูรุงิ จะยิงอาคิสลาตัน double drive นะครับผม โอเค ยิงได้ อาคีสลาตัน double drive มีโกเอ็นจีอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งจะชูดอ้าวชูดไม่ได้นะครับ ไม่อยู่ในระยะนะครับผมผิด ผิดจากที่คิดไว้เมื่อกี้นะครับผม แต่เข้านะครับ แต่เข้าเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ นะครับผม ด้วยอาคีสลาตัน double drive ของซูรุงิ แล้วก็เทนมานะครับ เอ้ย โอเค เราจะชูเชน เราจะชูเชนนะครับ ยิงไปด้วยเบิร์นนะครับ อะตอมิกฟ้า มีหรือเปล่ามีโอ้ชูเชนไม่ได้นะครับ วอร์มโฮ อ้าว เอาเข้าเหรอ เอาท่าหนึ่งมาแล้วท่าสามก็ปลิวสิ สองศูนย์นะครับผมจังหวะนี้ เริ่มเขียนนะ สไลด์ สไลด์ ชินโดโอเคได้นิชิกินะครับเราจะยิงด้วยนิชิเอ่อซามูไรศึกมุซาชินะครับ เราไม่ปั๊มนะ ซามูไรศึกมุซาชิ รัวดาบ ซามูไร เรียบร้อยนะครับเขาเขาแน่ดริลสมัชเชอร์ วี ทู หงายท้องไปสิ สามศูนย์นะครับผม เรียกได้ว่ายิงรัวๆนะฮะยิงรัวๆสาย อ้าว ท่านี้อะไรวะเนี่ย ท่าอะไรวะเนี่ย ไอ้ฟอร์ดี้แย่งมาเนี่ย สไลด์ไม่ถึง โอเค ให้ยิงนะครับ อันนี้ประมาณนะเราจะให้ยิง หัวเข้าจังเลย คมดาบดาวตก นี่เลยเราเราด้วยท่าสามที่เพิ่งได้มานะครับ ฮัด อะไรวะ จอมมารเกรด ฮัดเกรดอะไรสักอย่างลืมชื่อนะครับลืมชื่อท่าไม่ตาย แต่รู้สึกว่าใช้ท่าไม่ตายแย่งทีไรทีพีเกี้ยงตลอดเลย ใช้ร่างอวตารทีไรทีพีเกี้ยงตลอดเลยครับ โอเคคิโด คิโดนะครับยิงคู่กับใครวะ เหมือนจะเป็นแพนกวินนะครับต้อง ไม่ยิงอ่ะ เดี๋ยว เอาทีพีโกนจิหายไปด้วยเลย โอเคยิงยิงด้วยเทนมาแล้วกัน ชาร์จชาร์จล่อ ติดอาวุธ เทพปีศาจเพกาซัสอาร์คติดอาวุธ ความเร็วลมมัก ยิงไกลด้วยนะครับติดอาวุธยิงไกลด้วย โอเคไปซื้อตรงนี้นะครับดิ่งมรณะ ดิ่งมรณะ เราชูเชนไปไม่ถึงโกเอนจินะครับ จะจะยิง Maximum Fire สักหน่อย แต่เข้านะฮะ สี่ศูนย์ จบเกมนี้คิดว่าน่าจะมีตัวที่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็เป็นฮิโรโตะนะครับ น่าจะซื้อฮิโรโตะไว้เพิ่ม สไลด์ สไลด์ เอาโฟดี้ยิง ชาร์จ ยิงแต่นี่เลย บัญญัติเทวะ ไปเลย อุ้ยโดนกัน ชูเชียร์ได้ไหมเนี่ยโกเอนจิอยู่ใกล้ ไม่ได้ ชูเชนไม่ได้เนี่ย Drill Smasher วี ทู ไม่เข้าด้วย โดนเบานะฮะ ถ้าไม่ตายโดนเบา ในเมื่อยิงไม่ได้ก็ยิงเองดีกว่า ยิงไม่ไหนตรงนี้แหละ ยิงแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน Maximum Fire Drill Smasher วี ทู เรียบร้อยเข้าไปอีกหนึ่ง สังเกตนะครับ ที พี ดี สาม เกลี้ยงแล้ว ใกล้ ใกล้เกลี้ยงแล้ว เหลือ ห้าสิบ น่าจะมีตัวได้ยิงเพิ่ม โอ้โห สไลด์สอง ไม่ดีแล้ว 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 มันจะไล่ไปทำไม ที พี มัน ที พี มันไม่มีนะ โอเค อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว โดนแน่เลย ไม่หรอก เบิร์นอยู่ใกล้ๆนะฮะ จะเบิร์นเคาน์เตอร์กับ Astro Break ไม่ได้นี่หว่า เคาน์เตอร์ไม่ได้ เบิร์นอยู่ข้างหลัง อัดปีศาจเกรด ไม่ ไม่จำ ไม่จำชื่ออวตารนะ จำท่ารับอย่างเดียว โอเค ยิงลูกหนึ่งก่อนปิดเกมแล้วกัน ซูรุงิ ซูรุงิ มาแล้ว ผู้บรรเลงมาเอสโตร ติดอาวุธ โจ๊กเกอร์ เลนส์ ตุงตะข่ายไปซะ อันนี้ดิวสมาเชียลธรรมดา เอ้า รับได้ เอ๊ะ มันรับได้ไงวะ ไอ้ร่างอวตารติดอาวุธนะพ่อหนุ่มนายรับได้ยังไงอ่ะ โอเค ได้เวลาเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัว เอาใช้เอนโดแล้วนะครับ เราเอาชิซุเกะลงครึ่งหลังเลย แล้วก็เปลี่ยนอัฟอร์ดี้เอากาเซลลงนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนชินโดแล้วกัน ยิงไม่เข้าเมื่อกี้นะครับ เอาอิจิโนเซลง แล้วก็คิริโนะยังไม่ได้ใช้ คาเบยาม่าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแล้วกัน เอาแค่นี้แหละ เปลี่ยนสองตัว เปลี่ยนสองตัวแล้วก็โยกตำแหน่งนิดนึง อ๋อสามดีกว่า ผมเปลี่ยนสามนะครับ หรือว่าสอง สไลด์ โอโอ คิริโนะ อ่าอ่า โอโอ เฮ้ย โอเคครับไปถึงจริงแล้ว วาร์ป ไดอะไรสักอย่างนี้วาร์ปไดอะไรเงี้ยลืมลืมชื่อนะฮะ อันนี้เรเรซี่ นี่แหละแย่งเปิด ผู้ปกธงศึกรุนฮิว ก็ยังจำชื่อไม่ได้ดีนะครับว่าชื่อมันชื่ออะไรนะ คอนเซปต์เดิมครับจำชื่อไม่ได้ เอ้ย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 สมัยชิกิ ได้ชูเชนละ เอ้า จะยิงกูจิเลยเนี่ย ไม่ได้ยิงซะบ้าง ที พี โกเอ็นจีหมดแล้วด้วย แล้ว เอ พี เอส ตกด้วยนะครับ เอ พี เอส ตกด้วย ผลงานจะเข้าหรือเปล่า เอ พี เอส ตกเอ้ยไม่ดีละ สมุไรศึกบุซาชิครึ่งสนาม รัวดาบ สมุไร ไปเลย โอ้โดนกันอีกแล้ว ทำให้ตายรถเลยทีเนี้ย ดริลสมัชเชอร์ วี ทู แต่เข้าอะไม่ปั๊มด้วยนะ ไม่ได้ปั๊มพลังเลยแต่เข้าน่าจะเป็นเพราะ เอ่อ skill ที่ ถ้าไม่ตายที่ฝั่งใช้เป็นเวลหนึ่ง นะครับ อันนี้ตัดตัดสินที่เวลเนี่ย อีกฝั่งไม่ได้ยิงอ่ะ โอ้ยโอ้ย เอ บี เอส สวิง เอ้ย ชิบหายแล้ว กูไม่ได้ยิงด้วย อิจิโนเซยิงอะไรนี่แหละ Spinning shot เฮ้ย ใช่ปะ Rolling kick หรือ Spinning shot วะ Maximum Fire ครึ่งสนาม นี่ลูก นี่คือลูกครึ่งสนามนะครับ โอเคกันอยู่ เอากาเซลยิง เอ้ย สกิลมาไว้ใช่ปะ เออ เออ ต้องเอาเทนมาแย่งเลยแหละ โอเคแพ้ ไม่น่าเปิดให้เสียทีพีเล่นเลย ช่างมันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีทีพียิงละ กาเซล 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 สไลด์ ต้องเจอ Northern Impact หน้าโก นี่แหละ Northern Impact ลูกหน้าโกอย่างนี้จะรับได้ไหม ดิวสมัชเชอร์ วี ทู โอเค รับได้ เน็บ เน็บเดียว ต้องเข้าแล้ว ต้องยิง อ้าว เอ๊ะ สไลด์ไม่โดนเลยวะ เฮ้ย สไลด์ไม่ถึง เฮ้ย เดี๋ยวผมมีท่า นี่แหละ ต้องเอา คาเซมารุ คาเซมารุกับโกเอนจิ วิ่งมาหาโกเอนจิเลย ระบำเพลิง พญาไก่เล่นลม อันนี้มันขึ้น L นะครับ มันเลยเป็นลูกยิงไกล เราต้องยิงไกลๆนะ มันถึงจะแรง เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวนะครับ เกี่ยว ถ้าลูกยิงไกลต้องยิงไกลๆนะครับ แต่ไม่เข้า หาแล้วชาร์จอย่างนี้ ชาร์จอย่างนี้ โอ้ อาร์สโทเบรกขึ้นสนาม อาร์สโทเบรก ยิงสองรับสามนะครับ เทพิทักษ์ไททาเนียส หัดปานสยบฟ้า อะตอมิก เอาอะตอมิกขึ้นสนามเหมือนเดิม Atomic Fire ไม่มีลูกชูชิน อ้าว รับมือเปล่าอย่างนี้ก็ ตุงตาข่ายสิครับ โอ้ ถ้ารับมือเปล่าอย่างนี้ก็ตุงเตรียมตุงตาข่ายได้เลย ชิละโอเค สไลด์ได้ เจอเพนกวินครึ่งสนาม กุจิ เพนกวินจักรพรรดิ ที่สอง ไม่ใช่คือมีท่าไม่ตายอีกนะ รับอยู่อีก อาจจะไม่เข้าแล้วอย่างเงี้ย โดน โอเค ลูกยิงเบาลงด้วยแถมเป็น ท่าที่สาม เอ้ย ท่า ท่า อันนี้ อันนี้ท่าสอง ดูสมัชเชอร์ธรรมดา แต่ทีพีเกลี้ยงแล้ว เจอแน่ โดนแน่ โดนสองครึ่งสนามแน่ โอ้โห วิ่งเข้าไป เมเทโอชาวเวอร์ เฮ้ย นี่มัน อ๋อ มันมีไอ้ อันนั้นอยู่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ มันเลยเข้าสกัดไม่ได้นะ ต้องเจอร่างอวตาร ผู้โบกธงศึก บรุนฮิล มันชื่ออะไร Arctic Flag ใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ยังคงจำชื่อไม่ได้เลย ก่อนจบ เอาเขียนลำหน้า โอเค หมดเวลานะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับผม เป็น ทีมเรานะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคนะครับผม ก็ นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ถล่มยับทุกทีมเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากด่านมันง่ายนะครับผม ก็ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม